ส่งสัญญาณรักผ่านการจับมือ สวัสดีครับ trainervic นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับวิธีการสร้างความโรแมนติก หรือวิธีการที่เราจะบอกรักหรือบอกความต้องการของเราเนี่ยผ่านภาษากาย เราเริ่มต้นกันด้วยเทคนิคในการจับมือ สาวๆรู้ไหมว่าการจับมือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จับกันท่าเดียวนะครับ เช่นถ้าเราอยากจะสะกิดแฟนเราวิธีการก็คือ สมมุติถ้าผู้ชายวางมืออยู่ ให้คุณวางมือของคุณทับลงบนหลังมือเขา แล้วพอทับไปสักครู่นะฮะให้เล่นด้วยการใช้อุ้งนิ้วหรือปลายเล็บคุณเนี่ยเกาเขี่ยไปเบาๆ ทำหลังมือไปได้สักพักหนึ่ง อยากจะให้รู้สึกตรงประเด็นว่าเฮ้ยเราอยากทำการบ้านอยากขึ้นเตียงเนี่ยให้เปลี่ยนท่าจากที่เราจับเขาที่หลังมือเนี่ยเป็นแบบว่าเอามือเราไปไว้ข้างล่างมือเขา หรือพลิกมือเขาหงายอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้เล็บหรือปลายนิ้วของเราเหมือนกันเกี่ยเบาๆบริเวณฝ่ามือเขานะฮะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเกี่ยขึ้นเกี่ยลงเบาๆ ใช้หลายนิ้วก็ได้ใช้นิ้วเดียวก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับการที่เวลาเราเดินจูงมือกันไปบนถนนหรือไปในที่ต่างๆ แล้วเราอยากจะบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเรารักเขานะสาวๆสามารถจับมือแฟนของคุณได้ในลักษณะของท่าที่ประสานมือแบบนี้ การประสานมือเนี่ยมันทำให้เกิดความแนบแน่น มันทำให้เกิดความมั่นใจ มันทำให้ถ่ายทอดความรู้สึกของเราผ่านไปที่มือเขาได้ โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลัง make love กันอยู่ เทคนิคเคล็ดลับพวกนี้ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advanced Remix นะครับคอร์สนี้จะสอนให้ผู้หญิงมีเสน่ห์มากขึ้น รู้จักวิธีจัดการกับผู้ชายได้ดีขึ้น และอยู่เหนือผู้ชายในทุกความสัมพันธ์ สนใจทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้นะครับ เราเจอกันครับ